เขมรซัดเวียดนาม บอกเวียดนามโกงกีฬา แต่โดนเวียดนามซัดกลับ เขมรประเทศยากจน กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ชาวอาเซียนนานาประเทศ รู้สึกไม่พอใจกับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพโดยชาวไทยจำนวนมากนะครับ ไม่พอใจในการจัดการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และก็มีชาวอาเซียนบางส่วนที่ไม่พอใจ โดยเฉพาะชาวเวียดนามบางคนที่ได้เข้ามาแขวะการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ยากจนทั้งเศรษฐกิจและด้านกีฬา โดยวันนี้นะครับเราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้นะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไง โดยเม้นแรกนะครับเป็นของชาวเวียดนามได้บอกว่าประเทศที่ยากจนในแง่เศรษฐกิจและความสำเร็จด้านกีฬาใช้ทุกวิธีการในการชนะเหรียญทอง น่าไม่อายหรือ และก็มีชาวกัมพูชานะครับมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่าเหมือนกับซีเกมที่เวียดนามทำอะไรก็ตามเพื่อจะชนะเหรียญทอง และยังเป็นการตัดสินที่ไม่ดี เพียงเพื่อให้นักกีฬาของตัวเองได้เปรียบช่างน่าสมเพช และก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้เมนนี้นะครับว่าเวียดนามเป็นมหาอำนาจด้านกีฬาในภูมิภาคอาเซียน แล้วกัมพูชาล่ะ เวียดนามไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าภาพ และก็มีชาวเวียดนามท่านต่อมานะครับ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกว่า เวียดนามเป็นประเทศเสรีสำหรับอาเซียน ไม่เหมือนประเทศยากจนและล้าหลังที่พยายามรีดไถเงิน และก็มีชาวกัมพูชานะครับ มาตอบกลับชาวเวียดนามท่านแรกว่า มหาอำนาจกีฬาหรอ นั่นเป็นเรื่องตลก คุณอยู่ตรงไหนในกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว คุณได้รับเหรียญหรือไม่ และชาวกัมพูชานะครับ ก็มาตอบกลับชาวเวียดนามท่านที่สองว่า ไม่เคยได้ยินข่าวใดๆ เกี่ยวกับเวียดนามที่มีนักกีฬาระดับโลก การบอกว่าเวียดนามเป็นมหาอำนาจด้านกีฬาเป็นเรื่องตลกอย่างสิ้นเชิง เม้นต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะครับ ได้เข้ามากล่าวว่าใครว่าเวียดนามไม่มีนักกีฬาระดับโลก ล้อเล่นหรืออะไร Google ไม่คิดค่าบริการสำหรับคนไม่รู้เรื่อง และก็มีชาวกัมพูชานะครับ มาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ใครหรอ มันดูตลก นั่นคือปัญหาของการอยู่ในประเทศคอมมิวนิสต์ คุณถูกรัฐบาลทำให้พวกคุณตาบอด เม้นต่อมาเป็นของชาวไทยนะครับ ได้เข้ามากล่าวว่าเขมรยอมรับแล้วสินะว่าโกงจริงๆ ยังไงก็ตามถ้าพูดถึงด้านกีฬา เวียดนามก็แข็งแกร่งกว่าเขมรอยู่แล้ว เม้นต่อมานะครับ เป็นการพูดถึงความรู้สึกของชาวอาเซียนต่อการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ โดยเม้นแรกนะครับ ได้กล่าวว่ากีฬาทุกชนิดควรจะเป็นกีฬาระดับสากลที่คณะกรรมการสากลให้การยอมรับ ไม่ใช่การจัดหาเหรียญทองเพื่อเป็นเจ้าภาพซีเกม และก็มีเม้นต์มาตอบกับโพสต์นี้นะครับว่าก้าวข้ามตรงนี้ไม่ได้เลย พอไปแข่งระดับเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกกลายเป็นเด็กอมมือไปเลยสำหรับภูมิภาคอาเซียน เม้นต่อมากล่าวว่าเป็นเจ้าภาพครั้งเดียวจำนวนเหรียญทองมากกว่าเหรียญรวมกันทุกครั้งในอดีตรวมกันเม้นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นประชดประเทศไทยว่าขอบคุณประเทศไทยและคนไทยที่เข้าใจและส่งเสริมกัมพูชา ถ้าคุณให้ความสำคัญกับคนอื่น คุณก็จะมีคุณค่าเช่นกัน แล้วก็มีคนมาเม้นตอบใต้โพสต์นี้นะคะว่าไม่มีใครเชื่อคำโกหกของกัมพูชา และก็มีชาวกัมพูชามาตอบใต้เม้นนี้นะคะว่าสยามไม่เคยให้ความสำคัญกับกัมพูชายังไงสยามเก่งแต่เรื่องขโมยทุกอย่างจากกัมพูชา เม้นต่อมากล่าวว่ามันเป็นซีเกมที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ถึงลาวจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่จัดซีเกมได้ดีกว่ากัมพูชา กัมพูชาคือตัวถ่วงของอาเซียน เม้นต่อมากล่าวว่าความจริงแล้วน่าจะแยกกีฬาพื้นบ้านอาเซียนออกเป็นอีเวนต์น่าจะสนุกกว่า และคงคึกคืนดี จะได้รักษามาตรฐานซีเกมด้วย เพราะถ้าเป็นแบบนี้อยู่มันต่อยอดไม่ได้ และชาติภูมิภาคอื่นก็เย้ยหยันไม่สนใจดูด้วย เพราะทำเหมือนทำกันเล่นๆ กีฬาแห่งชาติของประเทศไทยยังมีชนิดกีฬามาตรฐานโอลิมปิกมากกว่าการจัดการแข่งขันซีเกมอีก เม้นต่อมานะครับกล่าวว่าพอต้องการผลประโยชน์จากประเทศไทยก็ทำเป็นดี พอหมดผลประโยชน์ทั้งใส่ร้าย ทั้งแทงข้างหลัง แถมยังเคลมทุกอย่างของประเทศไทยไปเป็นของตัวเอง เป็นประเทศที่ไม่น่าคบเลย แล้วก็มีเม้นต์มาตอบใต้โพสต์นี้นะคะว่ามันไว้ใจไม่ได้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว และก็มีคนมาตอบเสริมอีกนะครับว่าถ้าอยากรู้ว่าพวกเขมรนิสัยเป็นแบบไหน ให้ไปอ่านประวัติพญาละแวก นักตีท้ายครัวในประวัติศาสตร์ แล้วคุณจะรู้ซึ้งถึงคนเขมร เม้นต่อมากล่าวว่าได้เหรียญทองมากเป็นอันดับหนึ่งแล้วยังไง มีค่าให้ชาวโลกชื่นชมมากขนาดนั้นเลยหรอ ในเมื่อกีฬาที่นำมาแข่งขันเป็นกีฬาประจำหมู่บ้าน ไม่ใช่กีฬาสากลที่ชาวโลกเขายอมรับกัน น่าขำคนประเทศนี้เป็นกันทั้งประเทศตั้งแต่หัวยันหาง ถูกผิดควรไม่ควรแยกไม่ออก น่าสังเวชเสียจริง แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่าครั้งก่อนได้เก้าเหรียญ พอตัวเองเป็นเจ้าภาพตั้งเป้าจะเอาหนึ่งร้อยเหรียญ เม้นต่อมานะครับกล่าวว่าต้องขอบคุณประเทศจีน ถ้าไม่มีประเทศจีน กัมพูชาคงไม่ได้จัด เม้นต่อมากล่าวว่าซีเกมจะเขียนไว้บนกำแพงของเขมร เพราะพวกเขาพยายามที่จะทำและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเพื่อให้พวกเขาได้เหรียญทองและเหรียญทอง เม้นต่อมากล่าวว่าคนไทยทั้งชาติเต็มใจไม่ดูซีเกมในครั้งนี้ เม้นต่อมานะครับกล่าวว่าบ้านพักนักกีฬาก็ยังสร้างไม่เสร็จ เงินจ้างกรรมการสากลก็ไม่มี รถรับส่งนักกีฬาก็หายาก จะเก็บเงินเอาค่าลิขสิทธิ์ก็แพงจนน่าเกลียด วันๆเถียงแต่กับประเทศไทยเรื่องกำแพงวัด ทั้งที่ความเป็นจริงคือเมืองขึ้นของประเทศไทย จมปลักแต่กับเรื่องเก่าๆ ชาติอื่นเขาพัฒนาไปถึงดวงจันทร์ดาวอังคารแล้ว แต่เขมรยังย่ำอยู่กับที่ เม้นต่อมากล่าวว่าเป็นกีฬาสีอนุบาลที่ยิ่งใหญ่มาก เม้นต่อมานะครับกล่าวว่าขอให้กีฬาซีเกมในครั้งนี้เป็นไปตามมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกเขาจัดกัน และขอให้เจ้าภาพมีความยุติธรรม รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ไม่ใช่อยากเป็นเจ้าของเหรียญทอง จนทำทุกวิถีทาง เพราะครั้งต่อๆไปเหรียญทองคงเลือนลางเต็มทน เม้นต่อมากล่าวว่าหากกัมพูชาขายลิขสิทธิ์กระจายเสียงให้กับประเทศไทย ราคาสูงกว่าทุกประเทศโดยไม่มีเหตุผล คนไทยทั้งประเทศยังไม่พร้อมดูซีเกมจากกัมพูชา เม้นต่อมานะครับกล่าวว่าเดี๋ยวรอดูปี สองพันยี่สิบห้า รอดูเลยว่ามืออาชีพที่เขาเป็นเจ้าภาพจนเบื่อแล้ว เขาจะจัดยังไง เม้นสุดท้ายนะครับเป็นของชาวกัมพูชาได้กล่าวว่าสรรเสริญชาวเขมรที่มีศักดิ์ศรีคุณค่าของเราไม่จำเป็นต้องให้ใครเขา แต่เรารู้จักตัวเองก็พอแล้ว นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยมีชาวไทย ชาวเวียดนาม และชาวอาเซียนหลายๆคนที่ไม่พอใจในการจัดการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้ ทั้งการเตรียมพร้อม การจัดการและปัญหาด้านต่างๆที่เกิดขึ้นในการจัดการการแข่งขันในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ